ผมชอบดู Jojo แล้วก็ชอบเล่นเกม Danganronpa แล้ว Yandere Simulator ดัน update ทั้งสองอันนี้มา ผมจะพลาดได้ยังไงล่ะ ก็ต้องมา update ดิครับผมนะ เปิดมาก็นี่ก่อนเลยกับนายหญิง Junko ของเราครับผม โอ้โห ไม่เจอกันนานท่าน Junko สบายดีหรือเปล่า ท่านเทพแห่งความสิ้นหวัง คิดถึงจังเลย Junko เธอจะมาโผล่ในภาคอนาเธอหรือเปล่านะ นี่ครับผมนะ เป็นหลักฐานว่าคุณ Yandere Dev คนสร้างเกม Yandere Simulator เนี่ยเขาชอบดู Danganronpa เหมือนกันนะ หรือชอบเล่นก็ไม่รู้แหละ ถึงได้ทำวิก Junko เพิ่มเข้ามา ได้เห็นท่านเทพในเกมแบบนี้สุดยอดจริงๆ คงจะนำพาความสิ้นหวังมาสู่โรงเรียนนี้ให้ชิบหายแน่นอนครับผมนะท่านเทพเก๊กท่าหน่อยสิคะ อันนา นี่ท่าน Junko ยิ้มสง่า เอาท่าต่อไปอ่ะจ๊อบอันนี้ไม่เห็นเอาใหม่ <laughs> ท่าต่อไป ท่าน Junko ครุ่นคิด วันนี้เราทำให้ใครสิ้นหวังดีนะ <laughs> หรือเปล่า แล้วก็ ท่านี้ไม่เห็นอะไรเงี้ย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนอีก ท่านี้ท่าน Junko เคร่งขรึม ท่าต่อไปท่าน Junko ล่าเริงดีดา ท่าต่อไป อันนี้ก้ม แล้วก็ นี่ครับ ผมเพิ่งจะรู้ว่ามัน update อันนี้มาเว้ยกระจกครับผมนะ ที่ทุกท่านเห็นภาพเมื่อกี้คือภาพจากกระจกนี่แหละ มันมีกระจกมา และเมื่อเราเข้ามาใกล้ๆแล้วกด E มันจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้เนี่ย กด E ปั๊บ มันก็จะเปลี่ยนท่าส่องกระจกเก๊กสวยค่ะ เก๊กสวยจริงๆเลยนะคะ อันน่ะดูแต่ท่าอ๋อคุณเธอนี่ แน่มีการล้วงกระเป๋าเลยนะอุ้ยนี่ท่าน Junko นี่โหมดเขิน ท่าน Junko มีหลายบุคลิกไง อันนี้ก็เลยเปลี่ยนได้ส่องกระจกปุ๊บเปลี่ยนบุคลิก ท่าน Junko เท่ ท่าน Junko ล่าเริง ท่าน Junko กูขรึม <laughs> โอเคพอแล้ว และนั่นคือการ update วิก Junko มาผมนะ เสียดายไม่มีโมโนคุมะด้วยแน่แล้วโอ้โหตรงเข็มกลัดที่ติดอยู่ตรง twintail นี่เหมือนเป๊ะเลยอะ น่าจะ update โมโนคุมะมาด้วยนะ ทีนี้เราก็ไปดูการ update Jojo มาดีกว่า ส่วนวิธีการทำผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้ว จากไม่ท่านไอโตก็จากฝรั่งเขานะ ก็ไปดูกันได้ ผมไปหาของก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในโหมด Jojo หลายคนก็อาจไม่เชื่อว่าผมเป็นแฟน Jojo จริงเปล่า ทุกท่านเห็นตอนที่ทุกท่าน donate ตอนผม live stream ไหมล่ะ นั่นแหละครับ ไอการ donate นั่นน่ะคือ Jojo นะ ไอการต่อยรัวๆรัวๆๆนั่นมาจากเรื่อง Jojo ท่านเลย <laughs> เชื่อหรือยังแล้วผมเป็นแฟน Jojo แล้วเขา update มาไว้โหผมจะพลาดได้ยังไง <laughs> เรียบร้อยเมื่อรวบรวมของหมดแล้วก็Bad Romance ออกมา Stand Bad Romance ดนตรีนี่ผมรู้เลยผมนะนี่เป็นเพลงของ Jojo ภาค2ตูรู้เลยครับผม ดูท่าด้วยเน่ แล้วเรื่อง Stand มาดูท่าเดินด้วยนี่น่าเป็นท่าเดินของโจทาโร่จากภาค3ผมนะแต่เพลงเป็นของภาค2โอ้โห ดูเป็นนายหญิงขึ้นเลยนี่นายหญิง Junko ผู้ใช้ Stand Bad Romance Stand นี้ความพิเศษคล้ายๆ Star Platinum คือต่อยรัวๆแล้วคนตายได้ ไปลองต่อยคนเล่นดีกว่าไปแล้วเพลงนี้ผมร้องได้เลยนะทำเล่นไปเดี๋ยวรอดนตรีกัน ฮิมาโนโคโคคารา เคซานาเอสโมฮาชิราชิ ฟุคิโยโคเอ ยูเมโน โคโค กา อุชิเยยูคิโอคิมิโนอาสเด เห็นไหมผมยังร้องเพลงมันได้เลยโหดขนาดไหน มาถึงเวลาต่อยคนแล้ว เข้าเรียนกันหมดแล้วเหรอช่วยไม่ได้งั้นต่อยคาห้องเรียนแล้วกันเฮ้ยหวัดดีใครอยากแหลมกับสแตมแบดโรแมนซ์มั่งอ้าวห้องนี้ไม่มีครูครูหายงั้นต้องต่อยนักเรียนเล่น เอาเธอแล้วกันอยู่ชิดมุมพ่อจะต่อยหลุดเลยเฮ้ย นี่ดูท่าด้วย ถ้าใครสงสัยนี่คือท่าของโจนาธานโจสตาร์จากภาคแรกนี่คือท่าของ Jojo ภาคแรกพระเอก Jojo ภาคแรก ท่าโคตรเท่ แล้วก็ซีซ่าก็ใช้ท่านี้ในภาค2เหมือนกัน ถ้าใครยังไม่ดู Jojo ผมบอกเลยผมโคตรเป็นแฟนผมทำท่า pose ได้หลายท่ามากท่านี้โจนาฟินท่านี้ของโจสุเกะ ท่านี้ของโจทาโร่ท่านี้ของคาเคียวอิน ท่านี้ของโจรุโน่ <laughs> คุณรู้แทบทุกท่าเอาละย้ายเสียเวลา จัดการมันได้ Bad Romance เนี่ยครับเนี่ยคือเสียง donate นะถ้าเกิดใครที่ดู live stream นี่คือเสียงที่ผมเอา donate มันเป็นเสียงของ Jojo ภาค3เลยพระเอกโจทาโร่เวลาโจมตีภาค3มาเดี๋ยวเราทำเสียงดูไปไหนเฮ้ยจะไปไหน อ้าวอาจารย์สวัสดี โห สองตัวรวด โอ้ล่ะ พ่อเป็นโจทาโร่เว้ย อ้าวมองทำไมอยากโดนว่างั้นโห ดูท่าดูท่าด้วยนี่ท่าโจทาโร่เลยชี้หน้าต่อยแม่งต่อยแม่งเลยอีหนูต่อยไป หน้าตานี้เบื่อโลกมากต่อยคนนี้หน้าตาเบื่อโลกมากแล้วดู Stand นี่ต่อยรัวมาก โอ้มุมนี้สวย พอแล้วกูเมื่อย อุ้ย ดูพลังแห่ง Stand นี่ เท่จริงเลยอ่ะ เฮ้ยไปล่าพวกอาจารย์ที่หมดไออาจารย์เสื้อแดงไปไหนวะที่มันคอยเฝ้าอยู่หน้าประตู ต่อยสาวพยาบาลได้ไหม ไม่ได้ เย้ ในอนิเมะโอลาโอลาผมนะอันนี้คือไอ้เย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 ้ นะ มา ไม่โดนไม่โดนแล้วก็ตบกิ้ง ปิวไปนู่นเลย ไงหวัดดีจานลงไปนอนทำไมเนี่ยฮะ นี่ ลากศพด้วยแล้วดูตอนแบกศพ มันไม่แบกมันไม่หยิบนะมันเดินเลยให้ Stand แบกอะไรอย่างงี้ป่ะ Stand แบกมา ใช่ไหมลองดู อ้าวแบกศพไปต่อยคนไปเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวแล้ววางลงไงเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วแม่งติดเลย เดี๋ยววางศพยังไง เวรกรรมเฮ้ย Stand วางศพยังไงวะแม่งติดตัวมาแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วเอาไม่ออกช่วยด้วย หยิบคนอื่นต่อได้ไหมเนี่ย หยิบคนอื่นต่อได้ด้วย อ้าวพังพังพังโอ้ค้างติดบั๊กเลยทีนี้ ได้แล้วมา ยกขึ้นมา แล้วมันจะลอยมาท่านมันจะไม่ถือมันจะลอยมา ถ้าเกิดลากคนอื่นต่อมันก็จะลอยทำให้อาจารย์ลอยได้ โอ้โหเป็นไงผมนะพลังแห่ง Stand พลัง Stand ของผมมีความพิเศษเมื่อต่อยคนตายแล้วทำให้ตัวคนคนนั้นลอยได้โอ้โหเหมือนแมทริกเลยโอ้ยมุมแม่งเท่อะโอ้โห โคตรสวยเหมือนเราต่อยคนแล้วมันติดนิ่งๆเวลาหยุดนิ่งแล้วมัน slow เฮ้ยโหอย่างนี้น่าทำมุกหยุดเวลาของ Jojo นะ Jojo ภาค3ดีโออ่ะดีโอมันหยุดเวลาได้ เฮ้ยหวานน่าทำเว้ย เอาชิบหายผมติดบั๊ก เฮ้ย เมื่อกี้ผมลองต่อยดูเล่นๆแม่งค้างเลย คีย์บอร์ดไม่ได้กดอะไรด้วยนะ แม่งติดบั๊กเฉย แล้วขยับไม่ได้ด้วยเอาออกไปเดี๋ยวพอแล้วพอปล่อยมิโดริไปเหอะมันเจ็บพอแล้วโอ้เอาปล่อยมันไปเหอะเอาหยุด <laughs> มันไม่ยอมหยุดเฮ้ยใจเย็นๆก่อนคุยกันได้มันกดหยุดไม่ได้ท่านมันค้าง มันเกิดบั๊กแม่งต่อยไม่หยุดเลย มิโดริเอ้ยโคตรสวยเลย มิโดริบอกกูโดนทุกทีติดบั๊กอะไรตอนนี้มันต่อยไม่หยุดผมหยุดไม่ได้จริงเว้ย กดสตาร์ทกดอะไรก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยแม่งค้างไปแล้ว เวรกรรม แต่เพิ่มความเร็วได้นะเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วเวลามันก็จะบู แต่กดอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วอ่ะ